เปิดเลยนะ <gasps> แมงมุม สมจริงสุดๆไปเลย นี่มันทำมาจากช็อกโกแลตนี่นะ งอม เปิดเลย ของจริง challenge ก็คือ challenge นะ จะไปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องทำอะไรอ่ะ น่ารักตะมุตะมี ไม่ต้องกลัวน้องหรอกนะ น่ารักจะตายอ่ะ สาวๆทางนี้ เดี๋ยวนี้สิ เสร็จฉันละ ขโมยให้เกลี้ยงไปเลยเพื่อนทีมเรามันต้องปังสไปเดอร์แมน เจ๋งสุด คู่หูตัวป่วนสุดแสบ รัดแม่จะเพื่อนสาวขอบใจนะไอ้เต้า Enjoy <laughs> น้ำพุช็อกโกแลตจิ้มจุ่มเต็มที่เลยเครื่องประดับช็อกโก้ <gasps> เครื่องประดับของจริง หรูหราหมาเห่าเป็นตาแซบเด้อไม่ เสร็จฉันละคราวนี้ เคลือบช็อกโกแลตหวานๆเสร็จไปแล้วหนึ่ง อันนี้ต่อ <laughs> เคาะแบบเนียนๆเกือบจะเสร็จแล้ว ตัวหมูอีกหนึ่งต้องเร่งมือเดี๋ยวโป๊แตกอ่ะ Perfect ค่ะเตรียมตัวรับชมส่วนแกออกไปซะปะ ว้าวของแพงทิ้งไปได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยลองออกไปที นึกว่าจะได้อดกินซะแล้วสิ หวานเจี๊ยบชื่นใจอ่ะ รอคำอยู่ โอ้โหน่าหม่ำที่สุดเลยเฮ้อก็แข็งโป๊กฟันหักแล้วมั้งเนี่ย นางฟ้าเหรอปรากฏกายเมื่อฟันของเราหลุดดูฟันหน่อยสิโอ้โหฟันหน้าซะด้วยราคาดีไส้นี้ร้อนมากนางฟ้า ประทานพร รวยไปเลยเดี๋ยวเป็นไปไม่ได้อะรถสแมนแทน คุณนางฟ้าเอาฟันฉันไปด้วยสิ เปิดฝาได้เลยจ้าสาวๆโอ้ Pop It เหรอ ช็อกโกแลต Pop It โชคดีอีกแล้วของโปรดเลย เอางี้ สีเหรอ แต่สีมันสวยอยู่แล้วนะคอยดูเดี๋ยวจะโชว์ฝีมือเทพๆให้ดูระบายสีครบทุกช่อง สวยงาม จากนั้นก็แปะลงบนกระดาษ กดปุ่มป๊อปแป๊บเลย เสร็จ แล้วก็วาดตามจินตนาการ ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ Pop It สามมิติเหมือนจริงมากขอให้เป็นจริงด้วยเถอะ หออันเบลเลอร์เลยเค้ก Pop It เค้กนี่นะสวยน่ากินมากโชคดีอ่ะเอาละจะชิมเลยนะ <laughs> ฟินสุดๆต้องวาดบ้างแล้ว วาดแค่นี้เหรอจิบจิบ ทำตามยายนั่นเลยฉันน่ะนักกอล์ฟมือโปรอยู่แล้ว ฮ่า เฮ้อ ทำไมรูปร่างมันแปลกหรือว่าจะเป็นสูตรลับชาววัง งั้นก็ต้องลองชิมให้หายข้องใจไปเลย อิดนี่นะ ได้ต้องใช้ค้อนบึ้ม กินไม่ได้ก็ทิ้งไปเถอะนะ ส้มงั้นเหรอ เมลแล้วเธอได้อะไรอ่ะ ได้ส้มประหลาดไม่เหมือนของเฮนรี่เลยแปลกจังเปลือกแวววาวไม่รู้จะอร่อยมะ ส้มห่อช็อกโกแลต <gasps> เยี่ยมอ่ะโชคดีที่สุดเลยอร่อยกว่าส้มตั้งเยอะอ่ะ ฉันจะได้ไหมนะ อดกินช็อกโกแลตเลยอ่ะเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแถมมีวิตามินซี <laughs> ก็ได้ ก๊อกน้ำรอดูเลยเสียบเข้าไปในส้มแบบนี้ น้ำส้มสดสดสดเหมือนหน้าได้เลยไหมจ๊ะ ไม่น่ากินสักนิดเลยอะยังไงก็อร่อยสู้ของฉันไม่ได้หรอก แจ๋วเลย สดชื่นเวอร์ ชื่นใจอ่ะ ขอลองดูบ้างสิ เหรอทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ ทำไมล่ะ ไหลเร็วสิเดี๋ยวช็อกโกแลต <laughs> เปียกอย่างกับลูกหมาตกน้ำแถมยังเลอะเต็มไปหมดเลยอ่ะ <laughs> สวยจะมา ช็อกโกแลตน่ากินมากนี่เคลลี่เล่นของเล่นไปนะก็ได้เราต้องภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองมีสินะ <laughs> สนุกจังเลย จะว่าไปก็อยากจะกินวาฟเฟิลช็อกโกแลตอยู่นะ คุกกี้รสใหม่ล่าสุด <gasps> เลิศ จะกินแล้วนะน่าอร่อยจังเลย โอ้ yes งอมงอม อ้ำ ฮะจริงด้วย ฮะนั่นไปเอามาจากไหนอะไม่รู้สิแต่ฉันพร้อมเล่นแล้วล่ะ มาสนุกกันเลย yes แจ๋ว M&M's เยี่ยมอ่ะขอช็อกโกแลตหน่อยสิ อร่อย ลองช็อกโกแลตแท่งดูดีกว่า ต้องอร่อยแน่เลยโอเคตอนนี้ก็รอให้ช็อกโกแลตแข็งตัว นี่เธอโหเต็มเลยอ่ะทำช็อกโกแลตกินเองเหรอใช่สูตร rainbow ใช่นะฉันอยากได้บ้างอ่ะได้เวลาแกะแล้ว <gasps> ว้าวสีสวยงามเข้ากันสุดๆเจ๋ง เออ อร่อยฟินมาก ฉันน้ำลายจะไหลอ่ะโอ้ยอยากกินจังเลยอ่ะดูไปดูมาก็เริ่มหิวแล้วนะเนี่ยทำอะไรอยู่ล่ะแคลลี่ เฮ้ยโดนฉันแล้วนะฉันทำขนมอยู่ โทษทีขนมรูปร่างสวยใช้ได้ฉันละชอบรูปยูนิคอร์นสุดๆเลยรูปหัวใจเนี่ยก็ไม่เลวนะฟินมาก <laughs> พร้อมยัง iPad ปังมากสวยเหมือนจริงเลยนะเนี่ยโอ้ว้าวเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมของฉันดูแปลกๆอะ ดูไม่เหมือน iPad เลยมันคือขนมสุดยอดเจ๋งสุดๆไปเลยอ่ะกินบ้างดีกว่าง่ำอย่าอย่าเอ๋ยไม่ทันแล้วบอกว่าอยากกินเครื่องมือสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์แต่เดี๋ยวนะเธอมี server supply นี่ <gasps> ดอกเหรอโอ้เยี่ยมเห็นเหมือนกันมะดอกไม้เปลี่ยนไปเลยอ่ะมีอะไรเปลี่ยนมั่งสงสัยจังก็ใน iPad เนี่ยมีแอปสุดพิเศษเฉพาะไงล่ะ เปลี่ยนสิ่งของให้เป็นเค้กขนมช็อกโกแลตแล้วก็ทุกอย่างที่กินได้เลยนะอร่อยรสชาติดีเลยใช้ได้อะหวังว่าใช้กับคนไม่ได้หวังว่านะ ต้องดอกเนี่ยอร่อยสุดๆ กินอะไรต่อดีนะ ส้นสูงไง ถ่ายแชะ <laughs> ขนมส้นสูงแจ๋วเลยอ่ะ ชิมส้นก่อนดีกว่าโอ้โหอร่อยเหอะ <laughs> กินข้างหน้าต่ออิจฉาไหนลองชิมเค้กจิ๋วหน่อยสิ แมรี่ลองใช้แอปถ่ายดูสิ เปลี่ยนสีแล้ว <laughs> สุดยอดชิมเลยนะ เดี๋ยวนะ <gasps> สโบ สะใจเลยสิเคลลี่ยุ้ยฉันว่ามันไม่ค่อยจะดีแล้วนะไม่ ฟองเยอะชะมัด <laughs> ฉันว่า <laughs> น่าจะหมดแล้ว เฮ้ยกินต่อสิยายแคล น้ำพุช็อกโกแลตเจ๋งไปเลยโอ้ยฉันได้แต่ของอร่อยอะ จุ่มลงไปเยิ้มๆเลย ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จ้ะโอ้ ลูกตาหน้าเขียวเพลินนุ่มหนึบหนับ จัดไป ต่อไปเยลลี่หนอน <laughs> ลงไปเลย สวรรค์ชัดๆดูน่าอร่อยอ่ะ ตาฉันล่ะ อุ๊ยตาย ขนมที่มีช็อกโกแลตเคลือบอยู่แล้วอ่ะ ด็อกเตอร์เคทออกโรงฮะ ได้เวลาค้นคว้าวิจัยช็อกโกแลตสายพันธุ์ใหม่ สุดพิเศษดูให้ดีนะ ดึงออกมา เสียบลงตรงนี้ ระวังไม่ให้หก ใส่ลงไปในตู้เย็น แล้วก็รอเวลา เรียบร้อยแล้ว ไอติมช็อกโกแลตเลิศเป็นไงการคิดค้นสุด perfect ขอเพิ่มอีกหน่อย ง่ายเกินนะ จัดเต็มไปเลย แบบนี้ เธอไม่มีวันได้ลิ้มลองหรอกอย่า งั้นต้องเติมส่วนผสมพิเศษ ขี้งกดีนัก ช็อกโกแลตระเบิดไม่ ของหวานของฉัน โดนทำลายซะป่นปี้เลย <laughs> ขอบคุณที่รับชมกันนะจ๊ะทุกคน อย่าลืมกด sub แล้วกดกระดิ่ง ไปละ ไว้เจอกัน bye <laughs>